ขอนอบน้อมด้วยเสียงเกล้า แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้หมดจดดีแล้ว มีพระญาณดุจห้วงมหรรณพ มีพระปัญญาจักษุไม่มีที่สิ้นสุด ขอนอบน้อมนมัสการแด่พระธรรม ของพระบรมศาสดา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้เป็นเนื้อนาบุญของโลก สวัสดีท่านสาธุชน ผู้เลื่อมใส ในพระรัตนตรัยทุกท่าน บัดนี้ ถึงเวลาแห่งการฟังธรรม ทุกวันนี้มนุษย์กำลังสับสน ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม อะไรคือเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต เมื่อไม่ได้ฟังธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ชีวิตจึงต้องเวียนวน อยู่ในกระแสแห่งความทุกข์ เหมือนถูกตรึงด้วยพันธนาการ ยากจะสลัดออกได้ ต่อเมื่อได้ฟังพระสัทธรรม จึงจะเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต และสามารถสร้างคุณค่าให้แก่ชีวิต ได้อย่างแท้จริง วัตถุประสงค์ของชีวิต คือเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งที่ท่านยังเป็นพระบรมโพธิสัตว์อยู่นั้น เกิดมาในโลกมนุษย์ ท่านทำแต่ความดีเรื่อยไป จนกระทั่งหมดอายุไข และตลอดระยะเวลานั้น ท่านไม่เคยละเลยต่อการฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ทรงทำอย่างนี้ทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งบารมีเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบรมครูสั่งสอนสัตว์โลก ให้เข้าถึงธรรม ตามพระองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในคุตตกนิกายธรรมบทว่า บุคคลที่ทำกรรมชั่วไว้ ถึงจะหนีไปทางอากาศ ก็พ้นจากกรรมชั่วไปไม่ได้ หนีไปในท่ามกลางมหาสมุทร ก็พ้นจากกรรมชั่วไปไม่ได้ หนีเข้าไปในซอกเขา ก็พ้นจากกรรมชั่วไปไม่ได้ ไม่มีสถานที่ใด ที่จะพ้นจากการรับผลกรรมชั่วได้เลย โลกมนุษย์ที่เราอาศัยอยู่นี้ เปรียบเสมือนตลาดกลาง ในการค้าบุญและบาป ใครทำความดีก็มีกำไรชีวิต จะมีความสุขทั้งในปัจจุบันและอนาคต เกิดมาชาตินี้ก็คุ้มค่า กับการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาสั่งสมบุญบารมีล้วนๆ ส่วนผู้ที่ทำบาปอกุศลเอาไว้ จะได้รับผลกรรม เสวยวิบากกรรมอันเผ็ดร้อน บุญกุศลที่ทำไว้ไม่หนีหายไปไหน จะติดตามเราไป เหมือนเงาตามตัว ส่วนบาปกรรมที่ทำไว้ เปรียบเสมือนล้อเกวียนที่หมุนไปตามรอยเท้าโค ไม่สามารถจะหลีกหนี จากบาปกรรมที่ทำไว้ พระพุทธองค์จึงทรงสอน ให้ละความชั่วทุกอย่าง ทั้งทางกาย วาจาและใจ เพราะเป็นเหตุให้เวียนว่ายตายเกิด ไม่มีที่สิ้นสุด ทรงสอนให้ทำแต่ความดีทุกรูปแบบ ไม่ให้ดูหมิ่นบุญ ว่ามีปริมาณเล็กน้อย แล้วไม่ยอมทำความดี มีความประมาท ในการสั่งสมบุญ และยังสอนให้ทำจิตให้ผ่องใส ทำใจให้สะอาดบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะตราบใดที่ยังไม่หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะ บาปอกุศลก็จะคอยติดตาม เป็นอุปสรรคในการสร้างความดีเรื่อยไป ในสมัยพุทธกาลมีภิกษุ7 รูป เดินทางจากวัดที่อยู่ในชนบท ตั้งใจจะไปเฝ้าพระบรมศาสดา ในระหว่างทาง ท่านได้ขอพักที่วัดแห่งหนึ่ง ภิกษุเจ้าถิ่นเห็นว่า มีภิกษุมากันเป็นจำนวนมาก จึงอาราธนาท่านให้เข้าไปพักอยู่ในถ้ำข้างวัด เมื่อภิกษุเหล่านั้น เข้าไปหาที่พักเรียบร้อยแล้ว ก็ร่วมกันบำเพ็ญภาวนาอยู่ในถ้ำ ตกกลางคืน ก้อนหินขนาดมหึมากิ้งลงมา ปิดประตูถ้ำไว้พอดี พวกภิกษุเจ้าถิ่น ได้ยินเสียงก้อนหินใหญ่กิ้งลงมา จึงชวนกันเอาไม้ไปงัดหิน ออกจากปากถ้ำ แต่ไม่สามารถขยับเขยื้อนก้อนหินได้เลย จึงไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านถึง7ตำบล ให้มาช่วยกันผลักหินออก แม้พยายามกันมากเพียงใด ก็ไม่มีใครสามารถเลื่อนหิน ให้ออกจากปากถ้ำได้ ฝ่ายพวกภิกษุที่อยู่ด้านใน พยายามช่วยกันดิ้นรนหาทางออกจากถ้ำให้ได้ แต่ถึงกระนั้น ก็ยังหาทางออกไม่ได้ จึงถูกขังอยู่ในถ้ำ อดอาหารนานถึง7 วัน แต่เรื่องอัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้น เมื่อวันที่7ก้อนหินกลับกลิ้งออกไปเอง พระภิกษุพากันออกมาจากถ้ำ ด้วยความเหนื่อยอ่อน จึงคิดกันว่า คงเป็นเพราะบาปอกุศลที่พวกเรา ได้เคยทำเอาไว้ในชาติก่อน และกรรมตามมาส่งผลในชาตินี้ แล้วเดินทางต่อไป เพื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา เมื่อไปถึงวัดพระเชตวัน กราบทูลเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบ พระพุทธองค์จึงตรัสเล่าเรื่องในอดีตของภิกษุทั้ง7รูปให้ฟังว่า ในภพชาติก่อน ภิกษุทั้ง7รูปเกิดเป็นเด็กเลี้ยงโค เด็กทั้ง7คนนั้นเป็นเพื่อนกัน เที่ยวเลี้ยงโคอยู่ตามทุ่งหญ้า วันหนึ่งได้พบเหี้ยใหญ่ตัวหนึ่ง จึงพากันไล่จับ มันหนีเข้าไปซุกซ่อนในจอมปลวก เด็กๆไม่สามารถจับมันได้ จึงปรึกษากันว่า พรุ่งนี้จะกลับมาจับใหม่ ก่อนจากไป จึงช่วยกันหักกิ่งไม้ มาปิดช่องทุกช่องอย่างมิดชิด วันรุ่งขึ้นพวกเด็กๆลืมสนิทว่าได้ขังเหี้ยไว้ในรู ได้ต้อนโคไปเลี้ยงที่อื่น ในวันที่7เมื่อต้อนโคกลับมาหากินที่เดิม แล้วมาพบจอมปลวก ที่เคยขังมันเอาไว้ จึงช่วยกันเปิดช่องต่างๆที่เคยปิดไว้ เหี้ยได้ค่อยๆคลานออกมา ด้วยอาการที่อ่อนล้า หมดเรี่ยวหมดแรง เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก พวกเด็กๆเห็นแล้ว เกิดความสงสารขึ้นมาอย่างจับจิต จึงพร้อมใจกันปล่อยมันไป ด้วยผลกรรมนั้น ทำให้ทั้ง7คน ต้องถูกขังและอดข้าวร่วมกันนานถึง14ชาติ ชาติละ7วัน เมื่อกรรมยังไม่หมด จึงตามมาให้ผล ในภพชาติปัจจุบันนี้แหละ ส่วนภิกษุอีกกลุ่มหนึ่ง เมื่อเดินทางมาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ได้เล่าเรื่องในระหว่างทาง ให้พระพุทธองค์ทรงทราบว่า ในขณะล่องเรือมากลางมหาสมุทรนั้น มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น คือเรือหยุดอยู่กลางมหาสมุทร โดยไร้สาเหตุ ลูกเรือลงความเห็นว่า บนเรือนี้ต้องมีคนกาลกินีอยู่แน่ จึงทำสลากขึ้นมาให้ทุกคนจับ ปรากฏว่า ภรรยาสาวของนายเรือ จับสลากได้ถึง3ครั้ง นายเรือไม่อาจปล่อยให้ลูกเรือคนอื่นได้รับอันตราย โดยเห็นแก่ภรรยาของตนเพียงคนเดียว จึงตัดสินใจ ให้คนเอาถังที่บรรจุทรายจนเต็ม ผูกคอนางเอาไว้ แล้วจับโยนลงในมหาสมุทร ต่อหน้าต่อตาลูกเรือทั้งหลาย ซึ่งต่างก็เกิดความสมเพชเวทนานางอย่างมาก เมื่อนางจมลงในมหาสมุทร เรือจึงแล่นต่อไปได้ พระบรมศาสดาสดับแล้ว ทรงเล่าเรื่องในอดีตของนางให้ฟังว่า ในสมัยก่อน หญิงนั้นเป็นภรรยาของหนุ่มชาวนาคนหนึ่ง นางทำหน้าที่ของแม่บ้านเป็นอย่างดี นางมีสุนัขแสนรู้ตัวหนึ่ง ซึ่งเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก ทำให้เจ้าสุนัขรักนายของมันมาก เวลานางไปที่ไหน เจ้าสุนัขแสนรู้ก็ตามไปทุกหนทุกแห่ง พวกเด็กหนุ่มเห็นเช่นนั้น พากันเยาะเย้ยนางว่าเป็นพรานสุนัข นางรู้สึกเขินอาย ที่ถูกล้อเลียนอย่างนั้น จึงเอาก้อนดินก้อนหินไล่สุนัขไป ไม่ให้ตามมาอีก แต่เนื่องจากสุนัขตัวนี้ เคยเป็นสามีของนางในอดีตชาติ เพราะฉะนั้น มันจึงไม่อาจตัดความรัก ในหญิงสาวซึ่งเป็นเจ้านายของมันได้ นางโกรธสุนัขมาก ที่มันชอบติดตามไปทุกฝีก้าว เมื่อนำข้าวไปส่งสามีที่ทุ่งนา จึงแสร้งทำเป็นเรียกสุนัขให้เข้ามาหา สุนัขเมื่อได้ยินเจ้านายร้องเรียก ด้วยความรักเช่นนั้น ก็รีบวิ่งกระดิกหาง ตามไปโดยไม่ลังเล นางถือถังเปล่าไปท่าน้ำ แล้วเอาทรายบรรจุในถังจนเต็ม เมื่อสุนัขวิ่งเข้ามาหา ก็จับคอสุนัขไว้มั่น แล้วเอาเชือกผูกคอสุนัข ส่วนปลายเชือกอีกข้างหนึ่ง ผูกติดกับถังทราย จากนั้น ก็จับโยนลงไปในน้ำ สุนัขจมน้ำตายอย่างน่าเวทนา เพราะผลกรรมนั้นทำให้นางต้องหมกไหม้ในนรก เป็นเวลายาวนาน เมื่อวิบากกรรมลดลง แม้จะเกิดเป็นอะไร นางจะต้องถูกถ่วงน้ำตาย เหมือนที่ทำกับสุนัขไว้นานถึง100 ชาติ เมื่อมาชาตินี้ ทำให้นางต้องถูกถ่วงน้ำตายอีก สมกับกรรมที่ทำไว้ ภิกษุรูปหนึ่งนั่งฟังอยู่ด้วย เกิดความสงสัยขึ้นมา จึงทูลถามพระพุทธองค์ว่า แม้จะทำกรรมใดไว้ จะไม่มีทางหลีกหนีกรรมเหล่านั้นไปได้เลยหรือพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาตรัสว่าอย่างนั้นแหละ ภิกษุทั้งหลายไม่มีสถานที่ใดเลย ที่จะหลีกพ้นจากกรรมชั่ว ซึ่งได้ทำเอาไว้ เพราะสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและปาณีต เพราะฉะนั้น เมื่อเรารู้แล้วว่า ใครทำกรรมใดไว้ ตนจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น ก็ควรเว้นให้ห่างไกลจากบาปกรรม มันสั่งสมแต่คุณงามความดีให้มากๆเราจะได้ไม่เดือดร้อนในภายหลัง เกิดมาพบหนึ่งชาติหนึ่ง ควรเก็บเกี่ยวเอาแต่สิ่งที่ดี ให้เป็นประวัติศาสตร์ชีวิตที่งดงาม เมื่อใดที่เราสามารถ ระลึกชาติย้อนหลังไปดู เห็นแต่กุศลกรรมที่ได้ทำไว้ จะทำให้เกิดความปิติประโมทย์ใจ ในความดีที่ทำผ่านมา และมีกำลังใจอยากสร้างความดี ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เราเกิดมาเพื่อสั่งสมบุญบารมีเท่านั้น ฉะนั้นอย่าได้พลั้งพลาดไปทำบาปอกุศลกัน สิ่งใดที่ทำแล้วไม่สบายกาย ไม่สบายใจควรงดเว้นเสีย อย่ามองว่า บาปกรรมเล็กๆน้อยๆ จะไม่มีผลอะไรมากมาย แต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้น กรรมทุกอย่างที่เราทำไป ไม่สูญหายไปไหน เมื่อได้ช่องก็จะส่งผลสักวันหนึ่ง ดังนั้นถ้าเราปรารถนา ชีวิตที่มีแต่ความสุข ความปลอดภัย ก็ให้สั่งสมแต่ความดี สั่งสมบุญ สั่งสมความบริสุทธิ์เอาไว้ตลอดเวลา ให้รักษากาย วาจาใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ มันทำใจหยุด ใจนิ่งกันทุกๆวัน ในที่สุดนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลอภิบาล คุ้มครองปกป้องรักษา ให้ท่านทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม คิดสิ่งใดในสิ่งที่ดีงาม และดำริชอบ ขอให้สมความปรารถนาโดยทั่วหน้า ให้มีดวงตาเห็นธรรม โดยเร็วพลัน ประสบสันติสุขอันเกษมสาร ตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ